ตอนคุณรู้สึกว่าทำงานแทบตายแต่การเงินไม่ดีขึ้นเลย บางทีมันไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณยังติดอยู่กับความคิดผิดๆเกี่ยวกับเงิน วันนี้ผมอยากชวนคุณเช็ค สี่ ความเชื่อที่ขังชีวิตไว้กับที่โดยไม่รู้ตัว เงินคือของสกปรก คนที่เชื่อแบบนี้มักไม่กล้าร้อมเงินเยอะ หรือรู้สึกผิดเวลารวยขึ้น สุดท้ายก็บล็อกตัวเองไม่ให้เติบโต ขอแค่พอใช้ก็พอแล้ว ฟังดูถ่อมตัว แต่จริงๆ คือการปิดโอกาสในการเก็บ ลงทุนช่วยเหลือคนอื่น จะรวยต้องเสี่ยงเยอะๆ ความจริงคือ คนรวยไม่ได้เสี่ยงมั่วๆ เขาศึกษา เรียนรู้และคุมความเสี่ยง ต้องรวยก่อนถึงจะวางแผนการเงินได้ นี่คือกับดักใหญ่ เพราะคนรวยส่วนใหญ่เริ่มวางแผนตั้งแต่ยังไม่รวย จำไว้นะครับ ความคิดเรื่องเงินคือจุดตั้งต้นของอิสรภาพ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่าเริ่มจากหาเงินเพิ่ม แต่เริ่มจากคิดกับเงินให้ถูกก่อน แล้วเงินจะเริ่มไหลมาหาคุณเอง